สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวดีศรีวิชัย เป็นตัวแทนของกลุ่มเครือข่ายเยาวชนอาสาพัฒนาหมู่บ้าน วันวันนี้พวกเรามีกิจกรรมดีๆ ในการจัดทำสนามกีฬาตะกร้อต้านภัยยาเสพติด โดยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ซึ่งการจัดทำสนามกีฬาต้านภัยยาเสพติดในครั้งนี้ ได้นำเงินจากกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านฮวกหมู่ สิบสอง ตำบลภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ในการจัดทำสนามกีฬา โดยใช้พื้นที่อเนกประสงค์ของหมู่บ้าน เพื่อให้เกิดประโยชน์กับเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ ต่อไปเราจะพาไปรับชมการทำงานของพวกเราได้เลยค่ะ
จะเล่ามั้งเด็ด
นี่มันกลางแดดออก
เนี่ย ก็จอดรถปู่มาล่ะ
สำหรับกิจกรรมในการทำสนามกีฬาตะกร้อต้านภัยยาเสพติด โดยกลุ่มเครือข่ายเยาวชนอาสาพัฒนาหมู่บ้านในครั้งนี้ ก็สำเร็จไปได้ด้วยดี ขอบคุณที่เข้ามารับชมการทำงานของพวกเรา หนึ่ง สอง สามเฮ้